คลิปนี้นะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับเวฟร้อยสิบตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะฮะลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง สีดำเทานะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเดือนกันยาหกห้านะครับวันนี้ก็จะลงทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับพอดีมีเพื่อนพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดือนกันยาหกห้านะครับผมนะก็เลยมารีวิวนะครับแล้วก็ อัปเดตราคานะครับเวฟร้อยสิบตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะครับ วันนี้จะลงก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะครับว่า ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมรีวิวตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะฮะสี ดำเทาตัวนี้นะครับผมนะเพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆเขา กำลังตัดสินใจนะครับที่จะซื้อรถนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้ราคานะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยคอมเมนต์เข้ามาให้ผมรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับแต่ว่าราคานี้นะครับบางเขตบางพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับผมนะฮะ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็เอาราคานี้เป็นราคากลางนะครับผมนะฮะ ถ้าไปสอบถามนะฮะบางร้านที่ถูกกว่านี้ก็ ซื้อเลยก็ได้นะครับหรือว่าบางร้านที่ราคาสูงกว่านี้นะฮะเราก็ลองสอบถามดูหลายๆร้านนะครับผมนะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะถูกใจใน ราคาตัวไหนก็จัดเลยก็ได้นะครับผมนะ วันนี้ก็มาลงก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะล้อซี่ลวดนะฮะจะเป็นสีดำเทานะครับนี่ฮะ ข้างหน้าก็จะโทนสีดำนะฮะเป็นสีดำเงานะครับนี่ฮะ ลงมาข้างล่างเลยนะฮะแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะฮะแถบสีเทาแดงนะครับ เนี่ยข้างหน้าก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับ นี่ครับบังโคลนนี่เป็นสีดำเงาเลยนะครับ ตัวนี้ลายยางนี่เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับผมนะ เนี่ยโทนสีของเขาก็จะเป็นสีดำข้างหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นสีเทานะแล้วก็จะโทนสีดำตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะสติกเกอร์ตัวใหม่ล่าสุดลายใหม่ล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ฮะก็จะเป็น สติกเกอร์สีเทาแล้วก็ออกสีแดงๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับก็จะมีสีดำเทานะครับแล้วก็น้ำเงินดำแดงดำนะครับแล้วก็สีเทาดำนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสหน้านะครับนี่ครับ ดิสหน้าล้อซีลวดนะฮะ เนี่ยขนาดยางก็ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะฮะยางก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะตัวนี้ ยางหน้าหลังในขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับก็เป็นวงล้อซีลวดหน้าหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวรุ่นสตาร์ทมือนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะ กุญแจก็เป็นกุญแจล็อกสองชั้นนะฮะ ส่วนไมค์ก็เป็นไมค์แบบธรรมดานะฮะเพราะว่าหนึ่งร้อยสิบตอนนี้ก็ ล่าสุดก็จะเป็นไมล์แบบอนาล็อกตัวนี้แหละครับผมนะไมล์ดิจิตอลจะไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆนะเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาว่าไมล์ดิจิตอลจะมาไหมก็ต้องดูก่อนนะครับผมว่า ว่า Honda นะฮะจะทำต่อจากรุ่นนี้จะเป็นไมล์ดิจิตอลหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นไมล์แบบนี้นะครับเพื่อนๆออกตอนนี้ก็จะเป็นไมล์แบบนี้นะครับ ไมล์แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะข้อดีก็คือดูง่ายนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูง่ายนะครับตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ตรงนี้นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับผมนะ นี่ฮะโทนสีเขาสวยนะครับลายของเขาก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นแบบดัมเบลนะข้างหน้าก็จะเป็นแบบดิสนะฮะ ส่วนฝาครอบท่อนี่แบบชุบโครเมียมนะสวยเลยนะครับผมนะผมว่าท่อรุ่นนี้เขาออกแบบมาสวยนะครับนี่ เป็นท่อตรงนะครับแล้วก็ยกขึ้นนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ฝาครอบท่อก็สวยด้วยนะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่นะครับผมนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาตัวรถนะฮะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับในส่วนของเงินดาวน์นะฮะตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะออกรถได้เลยนะฮะดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า นะครับแล้วก็สามารถผ่อนยาวสุดได้สี่ปีนะครับสำหรับที่ร้านนะฮะ ก็ทุกวันนี้ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยโดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะฮะ นี่สวยเลยครับเพื่อนๆข้างหน้าเขาสวยนะครับสีดำเทาตัวนี้ ตัวนี้ขายดีเหมือนกันนะครับสำหรับสีนี้นะครับก็จะขายดีสุดก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะแล้วก็จะเป็นสีดำเทาตัวนี้นะฮะนี่ลายของเขา นี่กดตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับนี่ฮะก็จะมีฝาครอบบังโซ่นะฮะแล้วก็ เป็นระบบเกียร์นะครับก็จะมีเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่า เน้นแบบประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็ทนนะฮะแรงนะฮะแล้วก็ประหยัดผมว่าตัวนี้น่าใช้นะครับสำหรับเวฟร้อยสิบ ตัวรองท็อปนะฮะหรือว่าตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันตกนะกันตกก็ออกแบบมาสวยนะครับเป็นสีดำออกด้านๆนะ ส่วนไฟนะฮะชุดไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบหลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัว P นะฮะนี่ครับ ในส่วนของ ถังนะครับ ตัวนี้ก็ถังใหญ่อยู่นะครับจุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะ ก็รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะเติมได้เลยนะฮะ นี่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็เป็นตัว P นะฮะ ส่วนกล่องเก็บของนะฮะตัวนี้ก็ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้นะครับ กล่องมันเล็กเกินนะครับส่วนแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับถอดน็อตสามตัวตัวนี้ฮะแล้วก็ดึงออกมาก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะฮะสมมติว่าสมมุติว่าใช้งานไปนะครับแบตเตอรี่นะครับอ่อนหรือว่าถอดถอดชาร์จนะฮะก็นี่ฮะน็อตสามตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีของแถมให้ติดรถมาก็จะมีฮะไขควงกับบล็อกหัวเทียนนะครับนะ ในส่วนของการรับประกันก็ตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสมุดรับประกันนะครับ รับประกันทั้งคันสามปีนะครับ ระบบหัวฉีดทั้งห้าปีนะครับผมนะ เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันตัวนี้ก็นี่ครับประหยัดมากนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตร เติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับผมนะ แต่ว่าการใช้งานจริงๆก็ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลต่อลิตรนะ อันนี้เป็นการ ทดลองของ เอ พี Honda นะครับ ก็คือเขาทดลองขับนะฮะ ก็คือลิตรหนึ่งได้ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ เพราะว่าการทดลองขับกับการใช้งานจริงมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ การทดลองขับนี่เขาขับทีเดียวเลยนะครับ เขาไม่ได้จอดเหมือนเรานะครับ เวลาเราใช้งานจริงก็คือมีการจอดมีการออกตัวนะฮะ ตัวนั้นมันก็จะอัตราสิ้นเปลืองก็อาจจะเปลืองกว่านิดหนึ่งนะครับผมนะ นี่ฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่อยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าผมมีรถนะครับผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะราคาบางเขตบางพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านะครับ อันนี้ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์ก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเงินดาวก็ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ดอกเบี้ยก็ หนึ่งจุด สามเก้า นะครับ ส่งยาวสุดได้สี่ปีนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดฝาสูบตัวใหม่นะครับ ที่มีการแก้ไขแล้วนะนี่ฮะส่วนนี้ก็จะมีการแก้ไขแล้วจะไม่ดังนะครับผมนะ เครื่องเงียบแน่นอนนะครับ หรือว่าสมมุติว่าออกไปมันดังนะครับ เขาก็รับประกันให้อยู่แล้วนะครับ สามปี สามหมื่น กิโลเมตร ถ้ามันดังก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คหรือว่าเคลมตามร้าน Honda ทั่วไปได้นะครับผมนะ อยู่ใกล้ที่ไหนก็เคลมที่นั้นได้นะครับผมนะ เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นแบบล้อซี่ลวดนะฮะ ก็คือเหมาะมากนะครับสำหรับน้องๆนะฮะวัยรุ่นนะฮะที่ใส่ขอบนะฮะผมเห็นเขาใส่ขอบเงินขอบทองก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะ ใส่แค่ขอบยังไม่หมดประกันนะครับผมนะ ถ้าเราไปทำเครื่องนะครับ นั่นแหละหมดหมดประกันนะครับ นี่นะสวยเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับผมนะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนนะฮะรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่สวยนะครับสีนี้นะฮะ ถ้าใครกำลังมองหารถใช้งานที่ว่าราคาไม่แพงมาก ผมว่าตัวนี้ก็ น่าใช้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะ ออกให้พ่อให้แม่ก็ได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ